โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ ครับผม เราก็เล่นแบบยากมาก เหมือนทุกที เราจะไปทาชิงิท่องเที่ยวที่ฐานทัพเรือกันแล้วนะ ชุดไหน ชุดนี้นะ
敵はその目で見極めなさい。
ชุดนี้นะครับทุกคนครับ ชุดนี้นะครับ อัพเพิ่มอีกสักหน่อย อัพเพิ่มอีกสักหน่อย โอเค เงินหมด เงินหมด อ้าว อัพได้เฉย อันนี้ยังไม่ได้หมดละ ไม่เหลืออะไรเลย เอ้ย ชอบท่านี้ ผมชอบท่านี้ ควันข้างหน้า อันนี้ก็ไม่ค่อยชอบ กระแทกลงพื้น มีท่าไหนที่ชอบ จำได้ไหม ดูแป๊บ เรือมา เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและโจมตีฟันต่อเนื่องเนี่ยแหละ ชอบท่านี้ท่านี้ ส่วนท่านี้เอาเป็น เอาเป็น เอาเป็นท่าไม้ตายไปดีมะเอาเป็นท่าไม้ตายผลักดาบกระเด็นข้างหน้า เอาเป็นท่าไม้ตายไปดีกว่า เฮ้ยแต่ท่าไม้ตายอันนี้มันแบบว่า ฟันแบบว่าหมู่เหมือนกันนะ จะว่าไป ตั้งท่าจับดาบรวบรวมพลัง แล้วปลดปล่อยให้พุ่งไปด้านหน้า เป็นยังไงวะลืมละ บางทีมันก็ลืมอ่ะนะ งัดศัตรูให้กระเด็นเครื่องบน อันนี้ก็ได้ ลองดู เหมือนเดิม บางที
ここは
โคโควา
戦場跡みたいだね。
ลุยสิครับ
どんな戦いがあったんだろう。
ถอดแว่นหน่อย นี่ ถอดแว่น ลุย ผมตีฟันต่อเนื่อง ทางนู้นเหรอ ไว้ก่อน ไปลากทาชิงิมาก่อน
この地に無断で立ち入ることを禁じます。
มานี่ ทาชิงิ
侍？
ทาชิงิ
いや、
นี่แน่ตามมา
海軍。おでんとして勝負を受けよう。
ทางไหนวะ เราจะล่อทาชิงิมาที่นี่ก่อน แล้วก็จัดการเจ้าคนยักษ์ คนยักษ์นี่เป็นไง ตืบทีหนึ่ง
大勢出てきた。入ったらまずい場所だったかも。
ว่าไง ท่าสี่ นี่ท่าสี่ หนึ่ง สอง สาม เอ้า ฟันต่อเนื่อง เฮ้ย หมู หมูอยู่ ฟันต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้ใครอะ
この場所は海軍のものです。
ตรงนี้ใคร หา ตรงนี้ใคร หาไม้ตาย มาดูสิ เอ้ย เนี่ยแหละ ท่าหมู่สุดๆ
誰が立ちふさがろうと僕は負けない。
อีกไม่กี่ตัวเอง ระวัง ยาโมโตะท่าถอย ระวังยาโมโตะท่าถอย เฮ้ย กลางอากาศก็ได้อ่ะ ครบยังเนี่ย ครบแล้ว ครบแล้ว
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
โอเค ไปได้ ยามาโตะ เดี๋ยวยามาโตะล่าถอยเขาบอก ไม่ถอยหรอก เอาไปจัดการโคบี้ก่อน ทหารเรือ นี่แน่ ทหารเรือ
楽しそうじゃねえの。
เลี้ยว
俺も混ぜてくれ。
มาเลย มาโห โอ้โห โอ้โห ท่าไม้ตาย เคลียร์คีป เคลียร์คีปไปด้วย อ้าว เออ เราน่าจะเอาท่าไม้ตายไปใช้กับโคบี้ โอ้โห มาใช้ตรงนี้ซะแล้ว มาโคบี้ ระเบิดพลังใช้ก็ได้ มานี่โคบี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่แน่ เรียบร้อยค่ะ ไม่ได้เอาท่าแบบเดี่ยวๆมา ทาชิงิมันเก่งเดี่ยวๆนะมันไม่ได้เก่ง
目にも止まらぬ動き、
หมู่เหม่ออะไร
なかなかだったよ。
ตึม เดี๋ยวก่อนนะ เก็บให้ได้สามร้อยคอมโบก่อน เก็บให้ได้สามร้อยคอมโบก่อน
どんちゃん騒ぎの予感がする。おでんの妙技、披露しようぞ。
สามร้อยคอมโบแล้ว โอเค ไหนอะ สามร้อยคอมโบแล้ว
あの海兵、
นี่แน่ฟันต่อเนื่อง
すごい迫力だな。
ใช่ไหม ยักษ์ตัวนี้ต้องสามร้อยคอมโบเท่านั้น ภารกิจถึงจะผ่าน
見たか、
ไปต่อได้
僕の生き様を。
ไปต่อได้ ระเบิดพลัง นี่ต่อให้ไม่ใส่แว่นเลยนะ เห็นไหม ฟันธรรมดาก็ชนะแล้ว ไปต่อ มาดูกราฟ กราฟโดนอันติ ดาบฟันมั่ว ของทาชิงิ <laughs> เรียบร้อย ชอบท่าแรกนะ ท่าสองไม่ work ไม่ work
海兵にもあんな豪快な人がいるんだね。
ท่าสองไม่ work หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ไง ตึม เอาไป โชเช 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 ว่าไงคะ ไหน เอ้า ชักดาบใครชักก่อน เราชักก่อน เราชักก่อนชนะ ไปละ
刀が好きなのかな。
ใครชักดาบก่อนชนะ
だったらワノ国を漫遊するといいよ。
หลบไปหลบไป ลบไป นี่แน่
あ
นี่แน่
熱い。
มหาสโมกเกอร์
おでんも煮崩れしちゃうよ。
เล่นจน เล่นจนจำทางได้หมดแล้ว <laughs> นะ ทุกคน เล่นจนจำทางได้หมดแล้ว ระเบิดพลัง เซโน
職務を全うしねえとな。
มาดูกันว่าถ้าเราใช้ท่าไม้ตายกับสโมกเกอร์แล้ว ขอโทษนะครับคุณสโมกเกอร์ ฉันทำตามหน้าที่
手出してんじゃねえよ。
ฉันเป็นผู้เล่นที่ดี เป็นไงล่ะ ฉันเป็นผู้เล่นที่ดี นี่แน่
体を煙に変えるなんて、
นี่แน่
君、
ไปละ
忍者になれるよ。
พุ่งเขาใส่กระตึ้ม นี่แน่ เคคีฟค่ะ ท่าเคคีฟ แต่เอาท่าพุ่งมาดีกว่านะ แต่ท่าพุ่งมันดาวเดียวนะ ใครอะ อ๋อ เจ้าพวกทหารเรือ เจ้าพวกทหารเรือ ตึ้มหนึ่งที ท่าไม้ตายยังโหลดไม่เสร็จ เอาท่าธรรมดาไปก่อน นี่แน่ โอเค ขอจัดการคีปก่อนได้ไหม นี่แน่ เอากดผิด นี่แน่ นี่แน่ ไหน ฉันจะจัดการทหารเรือทั้งหมดแถวนี้ ไม่ ไม่มีท่าหมู่ก็ใช้ท่านี้ได้เป็นท่าหมู่
この強さはおでんにも引けを取らない。うわ、あっちから冒険の匂いがする。
ถ้าเล่นตัวอื่นยังพอมีท่าหมู่นะ แบบกว้างๆอ่ะ ทาชิงิไม่มีท่ากว้างๆเลยถึงว่าไม่ค่อยมีคนดูเพราะว่าทาชิงิมันไม่เก่งนี่เอง <laughs> ใช่ป่ะ ส่วนมากคนจะดูแต่ตัวตัวโหดๆนะ หนวดดำอย่างเงี้ย แชงคูดอย่างเงี้ย คนชอบดู มันเหี้ยมเกรียมนะ มันเหี้ยมเกรียม เอาไป เพลงดาบ
あれ、さっきまでここに誰かいたよね。
เออเฮ้อ ไปเรียนจากไหนก็ไม่รู้เพลงดาบนี้
どこかに抜け道でもあるのかな。
ทาชิงิไปเรียนจากไหน ก็ไม่รู้ นี่แน่ ตึมอีกทีนึง ตึม ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเวลาไม่ทัน ระเบิดพลัง
この辺りの兵、厄介だな。
บูโน่ออกมา
さっさと平らげなきゃ。
บูโน่ออกมา ออกมาแล้ว ฟันมันเข้าไปที่ระเบิดได้ไหม ฟันมันไปที่ระเบิด เออหือ ไม่ต้องแล้ว กายาเหล็กเหรอ กายาเหล็กเหรอ เป็นไง กายาเหล็กของแกทำอะไรฉันไม่ได้
君の能力は素晴らしいよ。
どこでも自由に漫遊できる。
ฉันคือผู้เล่น ที่มาในโลกของวันพีซอะนะ โอ้มอนมันเยอะมากเลย เอาไปละจากการจับบา เจ็บบลาเบลอเบลอรอเรือเบลอ <laughs> ไม่เป็นอะไรเลยเหรอไม่เป็นอะไรเลยเหรอ โอ้โหเยี่ยมเกียม เยี่ยมเกียมถอยก่อน คลิปเยอะ หนึ่งสองสามสี่เอาไป นี่แน่ มันลอยมาว่ะเฮ้ย นี่แน่ เอาลอยกลับ ทาชิงิไม่มีท่ากลางอากาศ นี่แน่ไม่มีท่ากลางอากาศแต่ก็ใช้ได้อยู่ ฟันคีปก่อน เยี่ยม ไม่มีท่าพุ่งอ่ะ มีแต่ท่าตึ้มอ่ะ ไปละไปต่อ จัดการ ขนยักษ์ ขนยักษ์ขนยักษ์ขนยักษ์ โชเชโชเช
あれは
ระเบิดพลัง
どこに向かってるんだ？また仲間を呼ばれると大変だな。
เอาละ ไปเดินผ่านภารกิจก่อนให้ภารกิจเด้ง ภารกิจเด้งนะ
さあ、駆け抜けようか。
โอ้คีบเยอะ เป็นไงสามร้อยตัว สามร้อยตัว
この騒ぎを鎮めるには
ทำไงให้ได้สามร้อยตัวทุกคน
光月おでんの大暴れが必要だ。
เฮือ มันมีเวลากำหนดนะ มันมีเวลากำหนดนะรีบรีบ รีบรีบมันมีเวลากำหนดกี่ตัวละ
倒していかなきゃいけないみたいだね。
ตึม เฮ้ยซึบฟันมั่วฐานสื่อสารมาแล้วนี่แน่เรียบร้อย อ้าวแล้วยักษ์ไปไหนแล้วอะ
この勢いに乗って
ยักษ์เราฆ่าทิ้งไปแล้วเหรอ
一気に攻め込もう。
ยักษ์ไปไหนยักษ์ไปไหนนี่ยักษ์อยู่นี่ ตึมอะไร อะไร
光月おでんは誰にも止められない。
นี่แน่ ฟันโชเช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 เชมองไม่เห็น
そうだろう。
จบภารกิจตรงนี้เคลียร์ มันฆ่าเท่าไหร่สามร้อยตัวใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงเมื่อกี้เนี่ย เราต้องเคลียร์ให้ทัน แล้วก็จัดการโอ้โหมันเกิดเยอะเว้ยเฮ้ย
僕だって
มันเกิดเยอะเว้ย
自由に戦うんだ。
เอาไปเลยท่าไม้ตาย โชเชโชเชโชเช เรียบร้อยคลิปมันเยอะเว้ยเฮ้ยมีอะไรเคลียร์ดีๆหน่อยนะฮะไม่มีท่าอะไรเคลียร์ได้เลย ท่าพุ่งเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ไม่ work ระเบิดพลัง มีฟันหลายที่อยู่ ไม่ตายเหรอ เยอะมากเลย เป็นหนวดดำนะมึง ดูดเข้ามาบุบบับบุบบับดูดเข้ามาในความมืด เรียบร้อยอ่ะ หลบไป ฟัน โชเชโชเชโชเช ว่าไงล่ะ เอาอีก ตึม ถอย หนึ่ง สอง สามสี่
自由に生きる、
ห้า หกเจ็ด
そのために。
นี่แน่ ท่าเจ็ด กระตืบ นี่แน่ กระตืบ เอาไปเลย จัดการลูกกระจอก เห็นไหมมันจะดูด เหมือนท่าฟันมันดูดเข้ามา
海軍じゃないみたいだけど手強かったな。何が目的なんだ？
เก็บ เฮ้ย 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 ชักดาบอะไรล่ะ มันชักนาน อย่าไปชัก
政府に逆らう
พุ่ง
意向ではない。
พุ่งแล้วก็ X เหรอ ไม่ได้วะ ไม่ work ไม่ work พอ มา มายัง ลูจิ ลูจิเหรอ นี่แน่ ได้อยู่ ท่านี้ได้อยู่
おとなしくやられてお
ตึ้ม นี่แน่ โดนปอกฝักดาบของทาชิงิงิเข้าไป ทาชิงิ
同じゾーン系には
นี่แน่นะ
負けてられないよ。
เอาปอกดาบกระแทกพื้นเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวดูใหม่ คราวนี้เราต้องไปจัดการ
つわものの存在をカードが告げている。
คุซัน คุซัน คุซัน
あっちにもうずうずする何かがある。
คุซันก็น่าเล่นนะ คุซันทหารเรือ ไหนจ๊ะ เอ๊ะ เราเดินมาก่อนเรายังไม่เกิดเหรอ เราทำอะไรผิด ทำไมไม่เกิด เราเดินมาเร็วเกินไปเหรอ นี่ไงเกิดแล้ว สีหนู หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ เพลงดาบ อย่างนี้คุซัน อันนี้คิสรุ แล้วจะปราบคุซันยังไงวะ
海軍も本気になってきたのかな。光月おでんの力
ไปกับปราบคุซันก่อน
見せてあげるよ。
อ๋อ เราต้องฟันคีปให้ท่าเราโหลดท่าเรามันไม่โหลดเลย
冷えてきたね。もしや氷の使い手が他に？
มา สเมก ไอสเมกเหรอ เอา นี่ไง มันเป็นน้ำแข็งแล้ว นี่ไง อ้าว ทำไมหยุดเป็นน้ำแข็งวะ อะไรวะ แพ้เราเฉย
氷と氷の戦い、僕の方が一枚上手だったな。
แต่โลกใหม่ โลกใหม่ทาชิงิมันเป็นในนี่ได้แล้วนะ มันใช้ฮาคิแบบว่า ใช้ได้ยังวะ มา เอาแล้วไม่มีโล่ ไม่มีโล่ก็ตายซะเถอะ ไม่ตายว่ะ โล่หาย นี่แน่โล่หาย โล่หายยัง โล่หาย ซุ่งซิงซุ่งซิงซุ่งซิง โล่มันเยอะอะนะ ปาพิสต้า เอ้ย ยา นี่แน่ ไปต่อ เดินทาง นิ่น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  หลบไป ฟันธรรมดา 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 ฉันเป็นคนธรรมดานะ แปลงร่างไปเลย นี่ฟันให้เกาะหายให้หมดเลย หลบไปหนึ่งที แล้วก็ฟันต่อเนื่อง โอ้โห มีเกาะ หลบ ตุ้มตั้ม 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 เอาระเบิดพลังซะงั้น โอ้เชโชเชโชเชเช ได้ไหม ได้ไหม เออ เอาอันติมาสองอันก็จะการง่ายขึ้นนะ จะว่าไป
からくりみたいな敵だったな。
ต่อไป
一体何者なんだろう。
นี่แน่ ยักษ์ใหญ่ มานี่เลย ยักษ์ตัวใหญ่ ยักษ์ตัวใหญ่ เรียบร้อยค่ะ
また出てきた。
หนึ่ง สอง สาม
双子、いや、
เพีย
分身の術か。
ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เกิดมา
俺も混ぜてくれ。トナカイの力見せてやる。
ชอปเปอร์ ชอปเปอร์จะมาทำไม ใส่แว่น
強くならなきゃ。これ以上の暴挙は許しません。
ถอดแว่น สวัสดีค่ะ เซนโทมารุ เซนโทมารุ เฮ้ย เราเป็นกองทัพเรือเหมือนกันไม่ใช่หรอ แค่อยู่คนละกลุ่มแค่นั้นเอง
怪しい動きをしてる人がいる。まさかからくりを操っているんじゃ。
เรียบร้อย เป็นท่าที่ดีมาก
うーん、全部落として回った方がゆっくり漫遊できるかな。
ข้าเลือกเจ้า ข้าเลือกเจ้า นี่แน่ นี่แน่
君をやっつけたら
เอาไปเลย
あのからくりも止まったりしないかな。
หูจิโทระ ระเบิดไม่ระเบิดวะ เก็บมา กระตืบหนึ่งที หนึ่ง โอ้โห โอ้โห
これでもうからくりは出てこないかな。
โอ้โหกระโดดฟันกระโดดฟัน เป็นไงล่ะ ข้าไม้ตาย
逃がしません。
โดนไหม โดนครับผม โดนเฉยเลยครับ
どんな正義を掲げようと
อ่ายังมีคนมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
おでんの漫遊は
ยังมีคนมีชีวิตอยู่อีก มันคือหุ่นยนต์เจ้าตัวเนี้ย แปลงร่าง มันหนา มันหนามากตัวนี้ นี่แน่ฟันต่อเนื่อง โชเชโชเช โอ้โห หนาจริงเว้ย อย่ากระโดดสิ นี่แน่ เรียบร้อย โดนท่าแรกไป โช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  วิ่งไปก๊อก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 อันแน่มีหีบอยู่ตรงนี้ไม่เห็นไม่เห็น ไหนวะ ฟันทิ้งฟันทิ้ง ทำไมมีคีปเกิดตรงนั้นวะ ไหนอะ มาฟาซิต้าข้าอยู่ตรงนี้ มาดิ ข้าอยู่ตรงนี้ไม่ยอมมา มา ข้าจะฟันถังนี้ให้ระเบิดใส่เจ้า เร็ว ดูดิ ไม่กล้าเข้ามาวะ มันไม่กล้าเข้ามาก็ต้องเข้าหาเอง แล้วมันก็ตายเฉย อะไรกัน มันตายเฉยเลย นี่นะ ไปละ หกนาที ตรงนั้นคีปเกิดแล้ว เอ้า ติดอะไรวะ เทียมอน ค่ะไม่มีเวลาไปจัดการอ่ะ แค่ตรงนี้ก็ตัวเป็นเกลียวแล้ว เราต้องยึดตรงนี้ก่อนนี่ว่า ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว หลบไป หลบไป ตึมโอเคเคลียร์ มันเคลียร์แล้ว นี่แน่ ฟันต่อเนื่อง แล้วก็ ระเบิดพลัง หลบไม่หลบใครไม่หลบก็โดนฟัน นี่แน่ใครไม่หลบก็โดนฟันตืบหนึ่งทีอันติไปเลย สองตัวพร้อมกัน โอเชโชเชโชเช เรียบร้อย เรียบร้อย ปิดระเบิดพลังก่อน เก็บไว้ ดูท่าถือดาบนี่ท่าถือดาบแล้ววิ่งอ๋อ ยอดเยี่ยม เราจะยึดแถวนี้ เราจะยึดแถวนี้ใช่ไหม เอา skill โชเชโชเชโชเชเช ยักษ์ใหญ่เรียบร้อยอีเรียบร้อยคุณยักษ์ ตรงนี้มี combo อะไรไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มี combo อะไรใช่ไหมตรงนี้ นี่แน่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องอ้าวไม่โดนเลย เรียบร้อยครับไปต่อ คอมโบจะขาดไหมไม่ขาด คอมโบไม่ขาด ไอ้ตัวนั้นวิ่งไปไหนวะเนี่ยฮะ คอมโบจะขาดก็ตรงนี้แหละ ต่อคอมโบหน่อย แย่แล้วไม่มีมอนต่อคอมโบเออ นี่แน่ระเบิด สี่นาทีว่ะ ทาชิงิจะสู้กับพลเรือเอกจะได้ไหมเนี่ย ฮะ ทาชิงิสู้พลเรือเอกได้ไหม เรียบร้อย เป็นพื้นที่ของเราแล้ว
光月おでんが海軍なんかに止められるはずもない。
โคซึกิโอเด้ง โคซึกิโอเด้ง
わしが来たからに
แย่แล้วระเบิดพลังเหลือแค่นี้เอง
もう逃がしやせん。
ไหวไหม ทาชิงิจะไหวไหม
君が海軍の親玉かい？
ทาชิงิจะไหวไหม
その熱さ、僕が冷やしてあげるよ。
มันระเบิดพลัง ไม่ ทำไมทำตัวอย่างนี้ล่ะอาคาอินุ การที่จะระเบิดพลังมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เออเออ ไอลาวา ไอลาวาเอ้ย งานเข้า ค่าก็มีอยู่แค่เนี้ย นี่แน่เอาไป อ่าช่วยหน่อย เออ ช่วยหน่อยยามาโตะ เฮ้ยซุป อือหือดูดิใช้ท่าไม่ได้เลยอ่ะเพราะท่ามันเป็นท่าธรรมดามันจะไม่ชะงัก โอเคตีคีบก็ได้ สี่นาทีเว้ย โอเคตีคีบเสร็จแล้ว เตรียมตัวตายได้แล้วเอามันไม่หยุดว่ะ มันไม่หยุดว่ะ เอาแปลงร่างอีกแล้วอะไรวะ อะไรวะ ได้เลยฟันธรรมดาเนี่ยเอามา มาฟันธรรมดาจนกว่าจะตายเนี่ยเออ เฮ้อ ก็ได้ไม่ฟันก็ได้ <laughs> ไม่ฟันก็ได้ โอ้ย นี่เราไม่ได้เอาฮิวมาแล้ว แต่ก็ได้อยู่ กระโดดเข้าไปแบบมั่นใจแล้วตึ้มหนึ่งที นี่แน่เรียบร้อยโคตรเหนื่อย
おっとっと、
และต้องสู้กับอีกสี่ตัว
おでんが煮えたぎるところだったよ。
ใครมันจะสู้ไหววะเฮ้ย เนี่ยต้องสู้กับอีกตั้งสี่ตัว
海の平和を脅かす者を見過ごしはしない。
แปลงร่าง มา
いよいよ総力戦ってところかな。
โอเค ก็คือโดนดันโดนดันมานี่เลย
おでんとして受けて立とう。
เอามา ท่าไม้ตายเลย ไหนๆก็มารวมกัน หลายตัว โอ้โห มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
見せてやろう。
มองไม่เห็นอะไรเลย เซนโงคุไปแล้วหนึ่ง ฟูจิโทระไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ ใครไปมั่งวะ เหลือ เหลือใครนุวะ เก็บมา เหลือใครนุตัวเดียวว่ะ เฮ้ย ใครนุเมื่อกี้เรา เฮือ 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 มา ระเบิดจังเลย ระเบิดจังเลย โชเช โชเช รถเกาะ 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 โอเค กลับคืนร่างแล้วใช่ไหม ลาก่อน เรียบร้อยไง เอาท่าไม้ตายมาสองท่า work ว่ะ
良きに計らえ皆の衆。
อันนี้เอามาท่าเดียว เลยไม่ค่อย
この戦場は光月おでんが治めた。
work ไง โคซึกิโอเด้ง
心ゆくまで漫遊できた。
เฮ้ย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 
もう僕は
มาขวางกล้องข้าข้าจะถ่ายรูป
世間知らずじゃない。
ข้าจะถ่ายรูปสวยๆ ไม่ค่อยเร้าใจนะ เฮ้ย แต่ฆ่าได้เยอะเฉยเว้ย <laughs> แสดงว่าอันติมันถือว่าหมู่เยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้ามันไม่ค่อยสะใจนะทุกคน ผมก็เล่นวันละตาของผมไปเรื่อยเปื่อยนะ พอดีไปวิ่งงานไง ไปวิ่งไลน์แมนก็เลยไม่ได้มีเวลาเล่นยาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ